กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวซามูไรสายเลือดไทยทุกๆท่าน วันนี้กระผมในนามฮิมุระไทเคนชิน ก็มีงาน rare item ตัวเริ่มต้นมานำเสนอนะครับ เป็นงานแพ็คคู่หรือจะซื้อแยกก็ได้นะครับ เป็นเซตดาบคาตานะมาพร้อมกับชุดทันโตะนะครับ งานแบรนด์โรนินสายเลือดซามูไรไร้ค่ายไร้นายรุ่นหกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่า ความสวยงามของใบดาบนั้น จะเป็นยังไงแบบไหนนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะทำรีวิวตัวเจ้าคาตานะก่อนนะครับ เจ้าคาตานะก็คือ ด้ามจับก็จะพันด้วยเชือกสีขาวกระเบนแท้สีดำนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เมนุกิก็เป็นลายมังกรนะครับ สันท้ายกันกระแทกหรือคาชิระก็เป็นลายดอกไม้กัดลายนูนแบบนี้เลยนะฮะ ส่วนซึบะก็จะเป็นทรงกุนโตะนะครับ เป็นซึบะทรงกุนโตะนะครับ ฟูชิก็จะเป็นลายดอกไม้กัดลายนูนฮาบากิทองเหลืองแท้ลายเรียบๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีตราลายโลโก้นะครับ รุ่นนี้นะฮะรุ่นหกใบดาบก็จะเป็นฮามอนลายสึนามิ สวยๆแบบนี้เลยใบใสๆเงาๆเลยครับ เงาแค่ไหนก็ดูเอาครับ เห็นเงาสะท้อนจากด้านหลังอะฮะ ก็คือกล้องผมไปโฟกัสที่แขนและขาผมจากเงาใบดาบเลยนะฮะ ไม่ค่อยโฟกัสใบดาบเลย เพราะมันเงาเกินนะครับ ปลายดาบก็เป็นคาตานะทั่วไปนะครับ ใบยาว ยี่สิบเก้า นิ้วนะครับ ปลายดาบรับคมหักมุมคิสกิเทียมนะครับ โอ้โห เงาจนแบบ กล้องไปโฟกัสจากด้านหลังนะครับ อ่ะ ทีนี้เราก็มาดูตัวเล็กบ้างครับ ตัวเล็กก็เป็นคาตานะนะฮะ ฮามอนเป็นลายกุโนเมะนะครับ ฮามอนลายกุโนเมะ ดาบทั้งสองเล่มนี้เป็นโครงสร้างมารุนะครับ โครงสร้างเดี่ยวนะครับ กุโนเมะแบบเออสวยๆมากแบบเหมือนมีลายทับซ้อนนะครับ ขัดขุ่นจะสวยนะครับ สองเล่มนี้ขัดขุ่นจะสวย โอ้โห ดูสิ ไม่โฟกัส เอาไปโฟกัสหน้าผมที่เงาตรงใบดาบซะละ เงาใสปิ้งนะครับ ใบตัวเล็กเล่มเล็กนี่ใสมากนะครับ ฮาบากิทองเหลืองแท้ซึบะนะฮะ ก็เป็นทรงเดียวกันกับคาตานะนะครับ เป็นลายกุนโตะนะฮะ หนังกระเบนแท้สีดำนะครับ เมนุกิก็เป็น มังกรนะครับ เอ้ยฟูชินี่ฟูชิ เมโนกิดีถูกแล้วนี่สันท้ายกันกระแทกคาชิระก็เป็นลายเดียวกัน นี่ครับเสร็จเดี๋ยวผมจะใส่ฝักให้ดูนะครับ ฝักสวยงามมากนะครับอ่ะเดี๋ยวมารอ ดูตอนใส่ฝักครับจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคนี่ครับ เซต ดาบคู่สวยงามมากนะครับอ่ะ ดูภาพช้านะครับ เขาวางอยู่บนชั้นวางเขาก็จะวางแนวนี้นะครับคาตานะกับ ทันโตะนะครับ เป็นฝักไม้แท้นะครับทำจากไม้แท้สีดำพ่นสีดำเมทัลลิกแล้วก็สกรีนลาย ตราโลโก้ ของตระกูลโอดะโนบุนากะนะครับ ผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคเอโดะ ตอนตอนกลางเอ้ยยุคแรกๆนะครับยุคเอโดะช่วงแรกๆพันด้วยซาเกโอะเส้นใหญ่นะครับ เส้นใหญ่แบบนิ่มไหมเทียมนะฮะ เมตรละ สองร้อยบาทนะครับเฉพาะซาเกโอะสวยๆอย่างนี้เลยนะครับตัวเล็กอ่ะผมจะให้ดูตัวเล็กก่อนตัวเล็กจะเป็นแบบนี้ครับผม นี่แล้วก็จะมีประดับท้ายด้วยเชือกพันท้ายด้วยถ้าไม่ชอบแจ้งได้นะครับผมเอาออกให้ได้นะครับหรือถ้าชอบเป็นด้ามจับสีดำล้วนก็สามารถบอกได้ครับผมสามารถ เอาเปลี่ยนเปลี่ยนสีดำให้ได้นะคะได้เลยคุยกันได้ไม่ชอบตรงไหนอยากจะเปลี่ยนอะไรบอกได้มือได้เลยครับร้านเรามีอะไหล่ fitting เปลี่ยนให้ทุกอย่างนะครับสาเหตุที่เราขายถูกนะครับช่วงแรกๆมาของมาถึงใหม่ๆเนี่ยลงเรือมาใหม่ๆเราขายอยู่ที่ แปดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับราคา เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ นี่คือพวกเราลดราคาลงมานะครับสาเหตุที่ลดราคาลงมาก็คือตัวนี้ ผมจะให้ดู อยู่ด้านล่างหรือ อยู่ด้านล่างจริงๆตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเดี๋ยวรอสักครู่ก่อน แป๊บหนึ่งนะครับ ชึบ ขอจับออกมาก่อน ฮึบ นี่นะครับ สาเหตุที่เราลดราคาก็เพราะว่า ฝักมันมี รอยนะครับฝักมันเป็นรอย นิดเดียวนะครับฝักเป็นรอยแค่นิดเดียว เดี๋ยวผมจะวางก่อน นี่ครับ โฟกัสไหม ไม่สังเกตก็แทบจะไม่เห็นนะครับเออนี่ฮะ เป็นรอยบุ๋มนะครับ นี่ครับ ตำหนิตรงนี้ครับ หนึ่งจุด แล้วก็ตรงนี้ครับ อีกหนึ่งจุด นี่ สีมันแตกครับ สีมันแตก สามารถส่งซ่อมแก้ได้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ไม่ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ ค่าแก้ฝัก แต่ถ้าจะให้ทางร้านเราแก้ฝักให้ ทางร้านเราก็ต้องขอกลับไปคิดเป็นราคาเดิมนะครับ แปดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เราจะแก้สีฝักให้ สั่งแก้เป็นสีอะไรก็ได้นะครับ เพิ่มมา หนึ่งพัน บาทนะครับ สั่งแก้เป็นสีอะไรก็ได้อะ วันนี้ ซามูไรไทยบ้านของเรานะครับ มาในตัวแทนของไทยเคนชินนะฮะ ก็ต้องขอกราบลาไปก่อนนะครับ สำหรับ การรีวิวดาบคาตานะงานเซ็ตนะฮะ เล่มคู่นี้นะครับ โอเค ถ้ายังไงก็ชอบถูกใจ กดไลค์กดแชร์ให้ผมบ้างนะครับ หรือจะทักเข้ามาที่เฟซฮิมุระนะครับ เว้นวรรคไทยเคนชิน เว้นวรรคคนไทยหัวใจแห่งดาบนะครับ มาเลือกซื้อเลือกหากันที่หน้าเฟซได้เลยนะครับ ขอบพระคุณครับที่ติดตามจนจบคลิปนี้นะคะ สวัสดีครับ